ศึกมวยรอบเงินไชโย สินเชื่อจำนำทะเบียนรถ 4 Man Tournament Championship อาทิตย์ที่ 7 สิงหาคมนี้ รอบแรกนัดที่ 8 ตั๋วใบสุดท้ายสู่ตำแหน่งแชมป์พบกับชัยชนะสจเปียกอุทัยมวยกำปั้นดุจากสุรินทร์ตรวงเกามินพัทจอมแกร่งแข้งหนักจากเวียดนาม โอมาดริซี่ มวยมัดสั่งแชมป์สายลุยจากอิตาลี โอมาฮาลาบี้ขนเหล็กสายบูจากเลบานอน ร่วมด้วยสายอ่างทองกงจักรปอเปาอินสจเปียกอุทัยปะทะหมีขาวจอมพลิ้ว นิกิต้าไซอากิน จากรัสเซีย และขุนเข่าหน้านิ่งตระกูลมวย เพชรสโรชาลูกทรายกองดิน ดวนสาวดีเดือดจากแดนฟ้าขาว มาเลนากราเซีย จากอาร์เจนตินา พร้อมคู่มวยคุณภาพ ที่แฟนมวยต้องลุ้นกันทุกวินาที ช่อง 8 Muay Thai Super Champ ศึกมวยรอบเงินไชโย สินเชื่อจำนำทะเบียนรถ ถ่ายทอดสดอาทิตย์นี้ทางช่อง 8 1 ทุ่มตรง แฟนมวยไทยห้ามพลาด เงินไชโย สินเชื่อจำนำทะเบียนรถ